สวัสดีสมาชิก 9MAI 9M ทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับอัปเดตข้อมูลนะครับการเบิกถอนรายได้นะครับในส่วนของการ 9MAI หรือ 9MAI นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะที่ทุกท่านที่ลงแพ็กเกจไว้แล้วนะครับ ก็เข้าไปดูผลประกอบการนะครับที่เมนูด้านล่างครับขวาล่างสุดนะฮะขวานะครับอันที่ 5 นะครับ เราไปดูตรงคำว่ารายได้หรือเมนูสีม่วงอันที่ 4 นะครับ อันนี้คือรายได้ที่เกิดจากการที่เรา stake เองนะครับ100 เหรียญเรามีรายได้วันหนึ่งนะประมาณ 0.81 USDM เนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็เว้นมาประมาณสัก4-5 วันนะครับ ก็เป็น 4.05 ถ้าเราจะกดรับนะครับช่องขวาเนี่ยที่ 4.05 เนี่ยครับ กดรับปุ๊บจะมาอยู่ช่องซ้ายคือ 52.6 นะครับคือยอดที่เราถอนไปแล้วนะวิธีการกดรับก็คือกดรับไปเลยนะครับเดี๋ยวก่อนจะกดรับนะครับ ผมให้มาดูตรงนี้นิดหนึ่ง ตรงคำว่า USDM เห็นไหมเป็น0เห็นไหม00เห็นไหมฮะผมเคยถอนมาเก็บไว้แล้วเป็น USDT นะครับ 2.3 นะครับผมจะกดถอนออกมาเป็น USDM นะครับ 4.05 นี่นะครับ มันจะเสียไป 5%นะครับ ก็จะเหลือ 3.85 มานะครับกลับไปดูว่ามาไหมนะครับ นี่ฮะมาแล้วครับ 3.84 ประมาณนั้นนะครับ แล้วมาดูในส่วนของรายได้แผนVIP ที่ทุกคนขึ้น VIP อย่างผมเองก็ขึ้น VIP 1 อย่างทุกท่านนี่แหละนะเพราะมียอดใต้องค์กรมากกว่า 3,100 นะครับแล้วมียอดส่วนตัวนะครับผมก็จะได้ส่วนต่างของส่วนตัวเห็นไหมตอนนี้ได้มา 10.77 เหรียญกดรับรางวัลเหมือนเดิมครับกดรับรางวัลมันก็จะบอกนะครับไปนะครับถอนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับตรงนี้ มาอยู่ไหนมาอยู่ในช่องนี่ครับช่อง USDM เห็นไหมเป็น 14.7 วิธีการจะเปลี่ยนเป็น USDT นะครับไปคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วเราก็เลือกโทเค็นที่เราจะแลกนะครับเป็น USDM นะครับแลกมาเป็น USDT นะครับทั้งหมดนี่อย่างนี้นะฮะ14 จุดนะครับ07นะครับเรากดยืนยันเลยแลกเปลี่ยน นะครับเรียบร้อยกลับมาดูนะครับเป็น 16 เห็นไหมถ้าจะถอนออกไปนะครับให้เราทำการนะครับกดแล้วก็เลือกไปตรงนี้เป็นประวัติการถอนที่ผมถอนไปแล้วนะครับ2ครั้งนะครับเห็นไหมฮะให้ไปตรงนี้ครับถอนก็คือเป็นเมนูที่2นะครับกดถอนแล้วเราเลือก USDT นะครับที่เราจะถอนนะครับ USDT เลือกเชนที่เราจะถอนนะครับก็เป็น BEP 20 แล้วเอากระเป๋ามาวางนะครับแล้วหลังจากนั้นกดถอนทั้งหมดอย่างนี้นะครับไปเอากระเป๋ามาวางก่อนนะครับกดไปจะเสียค่าธรรมเนียมในการถอนอยู่ 1% 1 เหรียญเท่านั้นนะครับก็จะได้ไปทางประมาณ15 เหรียญอย่างนี้เป็นต้นกดรับเลยนะครับเดี๋ยวผมขอไปเอาเลขกระเป๋านิดนึง ผมกด ถอนไปแล้วนะครับ กดถอนไปแล้วนะฮะเมื่อสักครู่นะฮะเอาเลขกระเป๋ามาวางแล้วกดถอนไปแล้วนะฮะพอดีลืมบันทึกนะฮะตอนนี้ผมถอนไปเวลา 13:07 น.นะดูนะครับว่าเงินไปเข้าในกระเป๋าตอนไหนนะฮะ ปึ๊บนะครับตอนนี้ยังไม่มียอดเข้ามานะครับยังไม่มียอดเข้ามานะครับ ดูนะฮะ ยังไม่มียอดเข้ามานะครับ ให้ดูรายการนะครับถอนนะครับเราดูรายการตรงไหนนะครับมาดูคำว่า ตรง USDT นะครับเห็นไหมฮะแล้วเราก็ดูนะฮะด้านบนเห็นไหมมันจะเขียนว่ายังไม่เสร็จเห็นไหมฮะ ผมถอนเป็นเวลาตอน บ่ายโมงเจ็ดนาทีนะซึ่งเวลาในนี้จะเร็วกว่าเรา1ชั่วโมงก็จะเป็น 14:07 น. 11 วิเห็นไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงินเข้าตอนไหนหรือตรงนี้เสร็จสิ้นตรงไหนนะครับผมจะพอดวิดีโอไว้ก่อน นะฮะจริงๆ Trust Wallet เข้าแล้วนะฮะแจ้งว่าเข้าเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วเห็นไหมฮะขึ้นมาเสร็จสมบูรณ์แล้วตอน ประมาณ9นาที 13:09 น.นะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวดูขึ้นนะฮะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วเห็นไหมฮะ นี่ฮะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูนะครับผมแคปรูปไว้เมื่อสักครู่นี้ นะครับในนี้อาจจะมองไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมเอาเปิดในรูปใน บันทึกให้ดูดีกว่านะครับ ที่ผมแคปหน้าจอไว้เมื่อสักครู่นี้ นี่ฮะเข้ามาตอน 13:09 น.ฮะที่เราถอนเมื่อสักครู่นี้ฮะมี transaction hash เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ 15.37 นะครับเราถอนเมื่อสักครู่นี้ 16.37 จะเสียค่าธรรมเนียมแค่ 1% เท่านั้นนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกท่านที่มีบัญชีหรือว่าลงทุนใน9MAI 9M นะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดเบิกถอนรายได้ค่าการตลาดด้วยนะครับกันนะครับทำแบบนี้ทำแบบคลิปนี้นะฮะเก็บสะสมไว้เพราะว่าเราเก็บไว้เราไม่ได้คอมบาวนะฮะเราถอนออกมาเก็บไว้ในกระเป๋าส่วนตัวดีกว่าปลอดภัยกว่าแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ